สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัด ปทุมธานีนะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็คือหน่วย หนุ่มบางบ่อภาพยนตร์ครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลง อีกหนึ่งหน่วยนะครับที่ทางช่องของเรานะครับได้ นำมาจะทำคลิปรีวิวแล้วก็ เป็นการรวบรวมหนังกลางแปลงครับ ไว้ที่ช่องของเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคิวของหนุ่มบางบ่อภาพยนตร์ จังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ฉายด้วยระบบดิจิตอลนะครับที่เต็มรูปแบบอีกจอหนึ่งในเขตปทุมธานีนะครับ สำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงครับอยู่ในเขต ปทุมธานีหรือเขตปริมณฑลกรุงเทพมหานครก็ว่ากันไปนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงสักจอนะครับ ไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับหนุ่มบางบ่อภาพยนตร์นะครับ ก็มีเบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมได้ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับเลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับสำหรับเบอร์โทรของหนุ่มบางบ่อภาพยนตร์จังหวัดปทุมธานีนะครับสำหรับภาพประกอบแล้วก็คลิปในบางส่วนนะครับ ทางช่องของเรานะครับก็ขอขอบคุณทาง Facebook หนุ่มบางบ่อด้วยนะครับที่ได้นำภาพนะครับมาจะทำเป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นคลิปนะครับรวบรวมไว้ให้แฟนๆหนังกลางแปลงทั่วประเทศได้รับชมกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีราว400 กว่าหน่วยแล้วนะครับที่ช่องเล็กๆของเราได้ ทำคลิปเรื่องราวหนังกลางแปลงแล้วก็รีวิวอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับหนังกลางแปลงไว้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำไปได้เยอะแล้วนะครับ สำหรับแฟนๆนะครับอยากจะติดต่อหนังแปลงสักจอนะครับก็แนะนำเลยนะครับหนุ่มบางบ่อภาพยนตร์นะครับ ในวันนี้คลิป เรื่องราว ของหนังกลางแปลงหนุ่มบางบ่อภาพยนตร์จังหวัดปทุมธานีก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบ เรื่องราวของหนังกลางแปลงก็กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ